สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ แม่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เมลเก่าจำไม่ได้ เปิดเครื่องใหม่ก็ต้องสร้างใหม่ สร้าง Gmail ใหม่ นะบอกแค่หนูแก้วบอกสิลูก แก้วตู่บอกสิลูก แม่สายตาไม่ดี ความจำก็ไม่ค่อยดี แต่ความรักเรา ยืนนาน ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ หนูก็อยากให้ เพื่อนๆเห็นความน่ารัก ใช่ไหมลูกนะ กิจกรรมเราต่อไปจะเป็น ปั่นปันสุขด้วยเนาะ ปั่นจักรยานออกสุขภาพ นะครับ เราจะปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ จักรยานบำบัด สนุก ลดโลกร้อนครับ ใช่ไหมครับ เอ๊ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูกแก้ว แก้วครับ แก้วตู แก้วตูตู แก้วตูตู อาเชชชาอาเจย เอาแก้วตูตูเอาแก้วตูตู ใช่ไหมลูก อ่า นะครับ ต่อไปนี้แม่จะ บันทึกกิจกรรมของหนูนี่ให้ยาวๆไปเลย เปลี่ยนเครื่องใหม่เมมใหม่ เต็มที่เลย ไม่งั้นแม่เห็นคนเดียวแม่อยากให้คนอื่นเห็นด้วย หนูน่ารักอะ ใช่ไหมครับ หนูน่ารัก เลี้ยงนกก็น่ารัก หนูน่ารักใช่ไหม ตาเยิ้มเลยง่วงนอนแล้วเนี่ยได้เวลานอน กล่อมไหมกล่อมไหม แนะนำตัวก่อนลูก Matza kl ครับ เค แอล เพิ่ม L อีกตัวหนึ่งนะคะ Matza kl ครับ แก้วตู้ตู้ <laughs> แก้วจ๋า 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 แก้ว ครับ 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 จ๋า แก้วจ๋า จ๋า จ๋า แก้ว แก้ว แก้วตู แก้วตูครับ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆ แก้วตู Matza kl K เติม L อีกตัวนะคะ เพื่อนๆ Matza kl แก้วตู้ กับใจ รักคุณเขาแล้ว ใช่ไหมลูก แก้วจ๋า แก้วตา หันมาฟังเมฆจักหน่อย เฝ้า คอย คอยเธอ มากดติดตามให้ ใช่ไหมลูก เชิญ ความน่ารัก จ้าจ้า จ้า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  แก้วจ๋า คนไทยหรือเปล่า แก้ว แก้วจ๋า สายตาเธอบ่งบอก ถึงความง่วง แล้วหนอ <laughs> หนูง่วงแล้ว แม่จ๋าหนูง่วงแล้ว แม่จ๋าหนูง่วงแล้ว ครับ ครับ จ๊ะเอ๋ ครับ แก้ว แก้วจ๋า แก้วจ๋า บอกเพื่อนๆ กดติดตามหนูด้วยนะครับ Matza kl Matza kl นะครับ